ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเทพมารสามก๊กอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็จะมาตอบคำถามของพี่คนนี้ ที่พี่เขาบอกว่ารบกวนทำรีวิวแพ็คที่เติมรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนให้ดูหน่อยว่า ก็ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแพ็คไหนที่มีประโยชน์ต่อเราในอนาคตเวลาถึงเลเวลแบบผมร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบพวกนี้อะไรที่จะได้ใช้บ้าง ก็ในส่วนของแพ็คที่ต้องมีเลยก็คือสิทธิพิเศษตรงนี้ครับผม จะเป็นในส่วนแพ็คข้างล่างสุดตรงนี้ จะเป็นแพ็คปราบโจรขั้นสูงกับแพ็คปราบโจรสุดหรูนี่ครับ อันนี้คือทุก ไอ ดี นี่จะต้องมีอยู่แล้ว เพราะมันไม่ได้เติม เพราะว่าใช้ตำลึงในการซื้อเอา แล้วก็จะได้ในส่วนของการต่อสู้ทันทีตรงนี้เพิ่มขึ้นครับผม เพิ่มจาก สามสี่ ครั้งเป็น แปดเก้า ครั้งเลยต่อวัน มันก็จะทำให้เลเวลเราข้างบนตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นเร็ว แล้วก็ในส่วนของอีกแพ็คหนึ่ง นี่จะเป็นแพ็คไฮไลท์เลย จะเป็นในส่วนของแพ็คเติบโตตรงนี้ อันนี้คนที่จะเติมจริงๆ ควรที่จะมาเติมแพ็คนี้ครับผม เป็นแพ็คที่ดีที่สุดแล้วในเกม ผมมองว่าแบบนั้น เพราะมันในราคาที่สามารถที่จะจับต้องได้ แล้วมันก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะด้วย ในส่วนของแพ็คเติบโตตรงนี้ก็จะเติมไปที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทครับผม ก็จะได้ตามเลเวลนี้ ถ้าใครที่เติมไปแล้วก็เล่นไปตรงนี้ รอเลเวลแบบผมก็ได้ครับ รอให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ค่อยเติมทีเดียวก็ได้ มันก็จะได้ สามหมื่น ตำลึง แล้วทีนี้คุณก็เอา สามหมื่น ตำลึงตัวนี้ไปถลุงเล่นเลย ไม่ว่าจะซื้อใบรับสมัครขั้นสูง จะซื้ออันนั้นอันนี้ เนี่ยนี่เราค่อยใช้ เพราะว่ามันได้ตั้ง สามหมื่น มันเยอะ มันใช้ประโยชน์ได้มากกว่า แล้วเราก็จะไปดูแพ็คพวกแพ็ครายวันกัน ไหนล่ะ เอามาในส่วนของแพ็คจำกัดนี่ก่อนแล้วกัน แพ็คจำกัดก็จะมีในส่วนที่มองว่าคุ้มแล้วก็ได้ใช้จริงๆ ก็จะมีอยู่ประมาณสามแพ็คครับผม แพ็คแรกก็จะถูกหน่อยก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท จะได้ในส่วนของเมล็ดพลังทองตรงนี้ครับผม อันนี้ก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนแม่ทัพคืนได้ เปลี่ยนแม่ทัพตรงนี้คืน นี่ เวลาเราสมมุติเราอัพพวกเทพพวกมารไปได้ เจ็ดแปด ดาวงี้เราเสียดายชิ้นส่วน แล้วก็เลือกตรงนี้ มันก็จะให้เรามาคืนที่ สามร้อยห้าสิบ ชิ้นส่วนในจำนวนของเจ็ดดาวนะ มันก็จะใช้ไอหินตรงเนี้ย สิบ เม็ด สามร้อยห้าสิบ ชิ้นส่วนก็ได้มามาเจ็ดตัวครับผม แล้วก็เอาพวกนี้บางทีอาจจะเปิดได้ตัวที่ดีกว่าเดิม ก็เอาตัวพวกนี้ไปอัพตัวอื่นต่อ อันนี้จะเป็นในส่วนของแพ็คแรก ในส่วนของแพ็คที่สองก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ พวกกลางๆไม่มีอะไรหรอก ที่จะได้ใช้แน่ๆเลยก็คือ แพ็ค หนึ่งพันหกร้อย ตรงนี้ครับผม แพ็คเพิ่มดาวไหมครับ ที่จะได้ใช้แน่ๆก็คือตาพญากวนเนยตรงนี้ครับผม ได้ใช้แน่ๆ ยิ่งเฉพาะเวลาใครที่จะขึ้น สิบสอง สิบสาม ดาวพวกนี้ จะใช้ตานี่เยอะหน่อย แต่ส่วนใครที่ไม่อยากเติมก็มันก็ต้องรอกิจกรรมนานนะครับ เพราะว่ากว่าที่จะสะสมครบได้เนาะ เพราะถ้าจะขึ้นหลายตัวนี่ก็ต้องรอรอนานเลยแหละ ใครที่อยากทางลัดก็แนะนำให้เติมครับผม แพ็ค หนึ่งพันหกร้อย นี่ ตานี้ได้ใช้แน่ๆทุกคนเลย แล้วก็เป็นในส่วนของแพ็คสุดท้ายครับผม เป็นแพ็ค สามพัน สามพัน ก็จะมี ตัวดาวเคลื่อนดาราตรงนี้ครับผม <coughs> ดาวตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแม่ทัพสิบดาวสลับกัน ทุกคนที่เริ่มเล่นมาก็จะเป็นเหมือนกันหมดแล้วครับ เพราะว่า พวกเทพมาเนี่ยจะไม่ค่อยออก จะออกแต่พวก พวกก๊กนี่ครับ วุ้ยก๊ก จกก๊ก ง้อก๊กพวกนี้ แล้วก็เป็นธรรมดาตัวไหนมันออกบ่อย เราก็ต้องทำตัวนั้นขึ้นสิบดาวก่อน สมมุติเราทำเนี่ย ง้อก๊กตรงนี้ขึ้นเป็นสิบดาวเสร็จ แล้วเราอยากเอามาสลับกับพวกเทพพวกมารอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าเวลาเรา อ่าขึ้นสิบดาวตัวไหน แม่ทัพที่ใช้ในการขึ้นสิบดาวในง้อนั้น ในเผ่านั้นมันก็จะใช้เยอะ เราก็จะประหยัดเวลาง่ายครับ โดยการเติม นั่นแหละ เราก็จะใช้พวกที่เราขึ้นมาพวกนี้ สามก๊กพวกนี้ เอามาวางไว้ เลือกมาไว้หนึ่งตัว แล้วเราก็ เลือกแม่ทัพมารหรือเทพของเรามาก็ได้ เอามาจำนวนห้าตัวครับผม มาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็จะสลับกัน โดยที่เราไม่ต้องไปอัพ เลเวล แล้วก็ไม่ต้องไปอัพดาวใหม่ จะมาในเป็นของส่วนแพ็ครายสัปดาห์กันบ้าง แพ็ครายสัปดาห์ อืม ผมไม่มีอะไรแนะนำเลย เพราะว่าแพ็คนี้ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าจะมีคุ้มที่สุดในรายสัปดาห์ตรงนี้ก็ผมให้เป็นแพ็ค สามพัน อีกเหมือนเดิม ตรงนี้ แต่ผมมองว่าถ้าจะเติมเอา สามพัน ตรงนี้น่ะ ไปเติมเอา ตาเคลื่อนย้ายแม่ทัพนั่นดีกว่า ตาสลับแม่ทัพนะ อันนั้นจะคุ้มกว่าอีก อันนี้มองข้ามไปเลยแพ็ครายสัปดาห์ แล้วก็แพ็ครายเดือน แพ็ครายเดือนจะเป็น มันก็ไม่มีอะไรคุ้มอ่ะ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรคุ้ม ไม่มีอะไรคุ้มเท่าแพ็คพวกจำกัดเมื่อกี้แหละ นี่แพ็ครายเดือนก็เอาไว้ เป็นในส่วนของคนที่อยากได้แค่ อ่า ใบนี้ไปเปิดพวกใบรับสมัครขั้นสูงพวกนี้ ตำลึงนี่หาง่ายครับผมไม่ต้องไปอยากได้มันหรอก อันนี้ก็สี่ใบ เอ้ย สี่สิบใบเนี่ย เปิดได้สูงสุดก็สี่ตัว มากสุดก็ไม่เกินสี่ห้าตัวหรอกมั้ง ก็ไม่รู้อีกว่าจะได้ตัวไหน นู่นพวกโลซกเตียวครับหรอคุณอยู่ ถ้าคุณเติม สามพันไปเนี่ย ส่วนมากเขาจะเติมแค่ให้มันได้แค่ วี ไอ พี ก็พอ เนี่ย แพ็คอันนี้คุ้มสุดแล้ว แพ็คเกตเติบโตเนี่ย ได้ตั้ง สามหมื่น ตำลึง ซึ่ง สามหมื่น ตำลึงนี่ใช้ซื้ออะไรได้ตั้งเยอะ ใช้ตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมอยู่แล้วเลยตำลึงเนี่ย แถมได้ วี ไอ พี มาด้วย วี ไอ พี ก็จะใช้เปิดในตัวแม่ทัพพวกนี้ได้อีก นี่ หนึ่งพัน แต้มเท่ากับหนึ่งตัวเนี่ย นี่ สามหมื่น สี่หมื่นแล้ว ได้ สามสิบ สี่สิบ ตัวเลย เติมแพ็คห้าร้อยเมื่อกี้ไปแล้วก็มาเปิดตัวนี้ต่อ คุ้ม ก็เกมนี้ก็มีแพ็คประมาณเท่านี้ครับผมที่แนะนำให้เติมนะ มีไม่กี่แพ็คหรอก ประมาณ สี่ห้า แพ็คเลย ที่เหลือก็ไม่ต้องอยากเติมหรอกครับ เพราะว่ามัน มันสิ้นเปลือง อืม มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับผม มีจำเป็นก็แค่แพ็คพวก พันหก ที่ผมบอก ที่ใช้ตาพญากวนเนย อันนั้นนะจำเป็นจริงๆ จำเป็นมากเลยในอนาคต เลเวลเยอะๆ แล้วก็พวกเปลี่ยนแม่ทัพนะ นั่นก็แล้วแต่ความสมัครใจของเรา ก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ครับ